คุยโขมงบ่าย 3 โมงคุยโขมงบ่าย 3 โมง
ค่ะคนเราเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
อืม ครับ อืม
สิ่งหนึ่งที่จะต้องคิดถึงเป็นอันดับแรกก็คือ
คือ
ไปหาหมอสิคะ
ครับหมอพยาบาล
หมอกับพยาบาลเอาเหรอฮะอ๋อตกลงยังไงฮะตกลงจะหาพยาบาลหรือจะหาหมอ
ได้หมดครับ อืม ครับทั้งสองทั้งหมอทั้งพยาบาล
อ๋อนะคะ
ครับทำงานคู่กัน
โอ้นะดิฉันก็จะหาหมออย่างเดียวแหละ
อืมครับ
เพราะว่าหมอนั้นนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราคลายความกังวล เพราะว่าช่วยรักษาอาการของเราได้นะคะ
อืมครับ
แต่ก็มีหมอบางคนเหมือนกันดุเหลือเกินนะเคยเจอเพิ่งจะเจอมา
อ้าว เลยครับ
2-3 วันเนี่ยทำไมดุอะไรอย่างนั้นปกติแล้วคุณหมอจะเมตตามากๆเลยนะคะ
โอ้หมอใจดีก็เยอะ
แต่คราวนี้เนี่ยที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยเขามีโครงการหนึ่งเป็นโครงการเขาเรียกว่าแพทย์ตัวตลกค่ะ
เออครับ อ้าวโอ้ยังไงอ่ะ
เขาชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Medical Clowns นะคะเขาเป็นส่วนหนึ่งของ
นี่เหรอครับ
The Dream Doctors Project นะคะที่เขาก่อตั้งขึ้นเมื่อปี
โอ้
2545 โดยโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยฮาดัสซาฮิบรูในเยรูซาเล็มค่ะ
ครับ
ซึ่งนะคะแพทย์ตัวตลก ที่เขามีการตั้งขึ้นมานี่แหละค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็น้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่เหมือนกับว่าไปสร้างความสนุกสนานความคึกครื้นเพราะว่าเด็กๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กๆนะคะเพราะเด็กๆเนี่ยคือเขายังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ใช่ไหมคะหลายคนเนี่ยยังไร้เดียงสาแล้วก็บางคนเนี่ยจะกลัวคุณหมอกลัวคุณพยาบาลมากเลยเห็นเข็มฉีดยานี่ก็นะคะร้องจากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นหมอตัวตลกเหล่านี้เนี่ยก็จะไปช่วยสร้างความตลกความครื้นเครงคลายความกดดันให้กับบรรดาคนไข้เด็กๆเหล่านี้แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะตอนนี้มี
โอ อืม ครับ อืมครับ
29 โรงพยาบาลของอิสราเอลที่ร่วมโครงการ
โอ้ครับ
แล้วก็มีแพทย์ตัวตลกเหล่านี้นะคะ111 คนแต่ละปีนั้นรักษาคนไข้เด็กเนี่ย 200,000 คนเลยทีเดียวนะคะตอนนี้เขากำลังพยายามผลักดันให้แพทย์ตัวตลกเหล่านี้ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการในฐานะที่มีอาชีพทางการแพทย์ด้วยแต่ว่าไม่ได้ว่าจะเป็นหมอแล้วก็จะมาอยู่เป็นตัวเป็นหมอตัวตลกนี้ได้เลยนะเขาต้องผ่านการอบรมมาอย่างดีเลยทีเดียวนะคะซึ่งในส่วนนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่ออิสราเอลเขาทำในประเทศของเขาประสบความสำเร็จส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปช่วยเด็กๆที่อาจจะมีปัญหาสภาพจิตใจจากเรื่องต่างๆนะคะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ยังมีแนวความคิดในการที่จะไปช่วยเหลือประเทศอื่นๆด้วย
อื มครับ อา ครับ ตลกงี้เลยเหรอ อ๋อครับ อืมครับ อา
หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยค่ะตอนนี้นะคะแพทย์ตัวตลกจากอิสราเอลตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็จะอยู่จนถึง
ครับ อ๋อ
5 กุมภาพันธ์นะคะคือวันนี้ก็มีการเดินทางมาร่วมกิจกรรมกับโรงพยาบาลและก็องค์การการกุศลในประเทศไทยรวมถึงกัมพูชาด้วยนะคะมีทั้งมาอบรมเจ้าที่โรงพยาบาลเยี่ยมเด็กๆที่เจ็บป่วยโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครและก็โรงพยาบาลเอกชนเช่นโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลตากสินโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
อืมครับ อื มครับ
และก็จะมีการแสดงที่ศูนย์เมอร์ซีในวันสุดท้ายด้วยค่ะ
โอ้ครับแหม
น่ารักมากๆนะคะ
หมอนี่เก่งหลายอย่างนะคุณนะ
เด็กน้อยเห็นแบบนี้เขาก็แบบบางทีเด็กกำลังคุณหมอกำลังจะผ่าตัดอย่างเงี้ยนะเห็นตัวตลกแล้วเขาก็เพลินยิ้มก็ไม่รู้สึกอะไรน่ารักมากค่ะ
เออครับ <chuckles> อืมก็ยิ้มนะ เออครับ เดี๋ยวคนอ่านข่าวต้องไปทำหน้าที่เป็นตลกบ้างนะคุณเนี่ยนะ <chuckles> ครับ
คุณจะไปทำให้ใครดูล่ะฮะ
<chuckles>
คุยโขมงบ่าย 3 โมง งคุยโขมงบ่าย 3 โมง